ค่ะมาถึงสูตรของเกณฑ์สี่เหลี่ยมคางหมูลำดับแรกเรามาพิจารณากันว่าหากเราคำนวณอินทิกรัลของฟังก์ชันพหุนามดีกรี1 px เท่ากับ c 0บวก c 1 x เนี่ยที่ผ่านจุด x 0 y 0กับ x 1 y 1บนช่วงปิด x 0 x 1ดังนั้นจุดที่ผ่านก็จะเป็น x 0 y 0กับ x 1 y 1พิจารณาการหาพื้นที่ใต้กราฟ y เท่ากับ c 0บวก c 1 x เมื่อ x อยู่บนช่วงปิด x 0ถึง x 1ก็คือพื้นที่ตรงนี้ โดยการอินทิเกรตนะคะก็จะได้ว่าอินทิเกรต px เทียบกับ x ตั้งแต่ x 0ถึง x 1เท่ากับการอินทิเกรต c 0บวก c 1 x เทียบกับ x ตั้งแต่ x 0ถึง x 1จากนั้นเราก็อินทิเกรตแยกออกมาได้เป็น c 0คูณกับ x 1ลบ x 0บวกกับ c 1ส่วน2คูณกับ x 1กำลัง2ลบ x 0กำลัง2และพจน์นี้ก็คือผลต่างกำลัง2แยกได้มาเป็น2วงเล็บอย่างนี้นั่นเอง และเมื่อกระทำการทางคณิตศาสตร์ไปเรื่อยๆนะคะ สุดท้ายจะได้ว่าอินทิเกรต px เทียบ x ตั้งแต่ x 0ถึง x 1เนี่ยจะเท่ากับ1ส่วน2คูณกับ x 1ลบ x 0คูณกับ y 0บวก y 1สังเกตได้ว่านะคะค่าอินทิกรัลที่ได้เนี่ยอยู่ในรูปของ y 0 y 1โดยที่เราไม่ต้องทราบค่าของ c 0 c 1เลย นั่นหมายความว่าเราไม่ต้องทราบหน้าตาของฟังก์ชัน px ก็ได้ แต่เราก็สามารถหาค่าของพื้นที่ใต้กราฟของ px ได้ เรามาลองพิจารณาบนกราฟดูนะคะ ให้ px เป็นฟังก์ชันพหุนามดีกรี1อย่างนี้ ที่ผ่านจุด x 0 y 0แล้วก็ผ่านจุด x 1 y 1เมื่อเชื่อมโยงจากกราฟจะเห็นได้ว่าพื้นที่ใต้กราฟในช่วง x 0 x 1เป็นรูปสี่เหลี่ยมคางหมูที่มีด้าน y 0และ y 1ตรงนี้ เป็นด้านคู่ขนาน โดยที่ความสูงของสี่เหลี่ยมคางหมูมีความยาวเท่ากับ x 1ลบ x 0นั่นเอง ดังนั้นเศษ1ส่วน2คูณ x 1ลบ x 0คูณกับ y 0บวก y 1ก็คือพื้นที่สี่เหลี่ยมคางหมูนั่นเอง การเป็นเช่นนี้ทำให้เราได้ทราบว่าอินทิกรัลของฟังก์ชันพหุนามดีกรี1ที่ผ่านจุด x 0 y 0 x 1 y 1เนี่ยมีค่าเท่าใด และในทำนองเดียวกันกับสำหรับ i เท่ากับ 1 2 3 ไปเรื่อยๆจนถึง n จะได้ว่าอินทิเกรต px เทียบกับ x ตั้งแต่ xi ลบ1จนถึง xi เท่ากับ1ส่วน2คูณกับ yi ลบ1บวก yi คูณกับ xi ลบ xi ลบ1ต่อไปเราจะมาพิจารณารูปแบบทั่วไปของเกณฑ์สี่เหลี่ยมคางหมูนะคะ เรามาพิจารณาฟังก์ชัน f ที่มีโดเมนครอบคลุมช่วงปิด ab อย่างนี้ จากนั้นเราแบ่งช่วงปิด ab ออกเป็น n ช่วงย่อย เหมือนกับดาบูและรีมัน พิจารณาช่วงปิด x 0ถึง x 1เนี่ยนะคะ เราก็ใช้ฟังก์ชันพหุนามดีกรี1มาประมาณค่าอินทิกรัลได้ แล้วเราก็ทำซ้ำกับทุกช่วง และเมื่อเรานำค่าประมาณทุกช่วงมาบวกกันเนี่ย เราก็จะได้ค่าประมาณอินทิกรัลของฟังก์ชัน f บนช่วงปิด ab ได้ หรือก็คือค่าอินทิกรัลของฟังก์ชัน f บนช่วงปิด ab เนี่ย ก็จะเท่ากับสี่เหลี่ยมคางหมูรูปที่ 1 รูปนี้ บวกกับสี่เหลี่ยมคางหมูรูปที่ 2 คือรูปนี้ บวกกับสี่เหลี่ยมคางหมูช่วงที่ 3 บวกกันไปเรื่อยๆนะคะ จนถึงช่วงสุดท้าย และออกมาเป็นสูตรของเกณฑ์สี่เหลี่ยมคางหมูในกรอบนี้นั่นเองค่ะ
และนี่คือสูตรของเกณฑ์ของสี่เหลี่ยมคางหมูนะคะ ต่อไปเป็นสูตรของเกณฑ์ของซิมป์สัน คลิกที่ลิงก์ด้านล่างหรือคลิกที่หน้าสารบัญได้เลยค่ะ